นี่เป็นพระโพธิสัตว์ที่ มี สัญลักษณ์ ตรงพระเศียรที่ตรงมงกุฎนะจะมี รูปพระพุทธเจ้าอยู่อันนั้นจะเป็น หรือว่าเป็นพระโพธิสัตว์ แต่ที่ภูฏานนี้ก็จะมี ภาพ ปูนปั้นภาพ ที่เขาเรียกว่า มีภาพประกอบภาพในบริเวณ รอบพระโพธิสัตว์ก็จะมีความ ละเอียดแล้วก็ มีความ สวยงามตาม ส่วนต่างๆปกติก็จะเป็น ภาพที่เรียกว่าภาพวาดแต่ว่าที่ที่นี้เป็น ภาพ ปูนปั้น ใน ด้านนอกก็จะมีความ ละเอียดแล้วก็มีความ <coughs> สวยงาม เกี่ยวกับพระโพธิสัตว์ก็ได้ ตั้งปรารถนาใน พุทธเจ้า องค์ก่อนๆว่า จะได้สร้างบุญบารมีเพื่อจะ มาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็จะ สร้างฐานะบารมีศีลบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมี เพื่อให้ บรรลุ เป้าหมายคือความตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เพื่อจะ ได้ มา แสดงธรรม นำสัตว์ทั้งหลาย หรือว่ามนุษย์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลายให้ เข้าถึงธรรมะเข้าถึง จิตใจเข้าถึงแล้วนำไปปฏิบัติแล้วก็ สำเร็จ เป้าหมายที่ วางไว้ อันนั้นก็จะเป็นลักษณะของพระโพธิสัตว์ที่ ได้สร้างบุญบารมีมาก็เพื่อ เป้าหมายเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในภัตตกัปนี้ก็มีห้าพระองค์ก็คือพระกุสันโธพระโคนาคมโนพระกัสสปะพระโคดมและพระศรีอมิไตย อันนั้นพระโพธิสัตว์แต่ละพระองค์ก็ใช้เวลา ใช้เวลาสร้างบุญบารมีแล้วก็ จนกว่าจะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็ ใช้เวลา เป็นจำนวนมาก <coughs> ในการที่จะ สร้างไม่ใช่ ต้องหลายกับหลาย กันหรือว่า หลายภัตตรกัปกว่าจะได้มา เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า